คนเนี่ยยากจนตัวไม่ไปดูบ้านเหรอ
ทายเพิ่นน้ำแน่นี่ ทายเพิ่นออกกล้องออกข้าวแน่นี่
ขยับกล้องเลยครับกล้องผมไม่ให้
มันไม่มีแบบไม่มีแผน <laughs> เราทำไปตาม ที่คือนึกจะทำอย่างนี้ก็เอาเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องวางแบบวางแผนเราทำกับช่างเนาะ ทำกับช่างช่วยกันกับพระช่วยกัน
แล้วเราคิดยังไงถึงเปลือกหอยเรามาวางมันกลมกลืนไปหมดเลยทั้งองค์พญานาคทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันมีจินตนาการแบบไหนที่
เปลือกหอยนี่คือว่ามัน เราไม่ต้องทำสีอะไรมากมายหรือว่าติดกระเบื้อง มัน สิ้นเปลืองเยอะ งบประมาณ มันจะเยอะขึ้นไปอีกทีนี้ หอยพวกนี้โยมก็ถวายมั่งเราซื้อมั่ง ให้มันสอดคล้องกับด้านบนอย่างนี้
แล้วพระอาจารย์คิดยังไงที่ต้องมาเอาเปลือกหอยมาตกแต่งเมรุ
อ๋อ <laughs> คือว่าที่ใช้เปลือกหอยก็คือว่าเราไม่ต้องใช้สีมาก ไม่ต้องใช้สี เราใช้เปลือกหอยประดับเป็นสีของเขาธรรมชาติไปเลย
เวลาที่เมรุเสร็จแล้วเวลาญาติโยมเอาศพเอาปนกิจนี่ มันจะสร้างบรรยากาศให้แบบจะคลายทุกข์คลายโศกให้มันมาเป็น มีเกี่ยวไหม
ก็ อาจจะช่วยได้นะเพราะว่า มันเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาข้างบนก็สามารถมองทิวทัศน์ได้มันจะได้บรรยากาศทางจิตใจมันจะได้สบายขึ้นสบายใจขึ้นเนาะ <laughs> ไม่ต้องทุกข์ต้องโศกอะไรมากฮะ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณสัก 90% นะ
90%
ก็เหลือปูพื้นกระเบื้อง แล้วก็ รอบนอกก็จะเป็นศาลาธรรมสังเวช ก็
คือการนี้การที่เรา ประติมากรรมเปลือกหอยนี่ตอนนี้ทางวัด มีปัญหาเรื่องอะไรไหมเรื่องการใช้จ่ายหรือวัสดุ
ก็ยังต้องใช้จ่ายค่าเปลือกหอยอยู่ <laughs> เพราะยังค้างเขาไว้อยู่ทีนี้ก็ หลักๆก็คือการปูพื้นกระเบื้องเนี่ย ก็ต้อง ใช้ทุนซื้อกระเบื้อง ก็อยากบอกบุญไปยังญาติโยมด้วย คือว่าทำบุญปูกับพื้นกระเบื้องนี่ตารางเมตรละ150 บาท ต่อตารางเมตร ไม่ได้รวมค่าช่างไม่ได้รวมอย่างอื่นมีแต่ค่ากระเบื้องอย่างเดียว
แล้วตัวที่ช่างนี่เราจ้างแบบไหน
ตารางเมตรละ100 บาท เขาก็ปูตารางเมตรหนึ่ง100 บาท แต่เราเอาแค่ค่ากระเบื้องว่าอีก100 บาทเราค่อยหาจ่ายเขาทีหลัง
อยากจะฝากญาติโยมที่จะมาร่วม มีส่วนร่วมตรงนี้เราจะให้ญาติโยมเผื่อเขาจะมาทำบุญทำอะไรเรามี ตรงไหนที่เขาจะบริจาคจากคนเขาไป ดูแล้วเนี่ย
ก็สามารถบริจาคได้ตามบัญชีในเพจวัดหรือว่า มาทำบุญที่วัดเลยก็ได้ ตามแล้วแต่สะดวก เราจะฝากบัญชีวัดเข้าในเพจด้วย